สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องบีน้องบิ๊กนะครับพามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับที่ดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามน้องบีน้องบิ๊กไปดูกันเลยว่า มีอะไรบ้างอ่าโอเค
นี่ก่อน
<laughs> ไปแล้วน้องบีน้องบิ๊กขึ้นไปแล้ว ไปเข้าไปดูข้างในกันนะครับ มีบันได จ้าเอ๋ดูภายในโอ้โห ดูภายในนะครับ
แล้วดูจากกระจก
ครับ
ดูหลัง
อ้าว อันนี้เป็นห้องกัปตันนี่ น้องบีลองวิ่งลงไปดู
ตกอันนี้คือเครื่องบินขนส่งนะครับ
อ่าลองลองวิ่งลงไปดูอ่าเวลาเอาของขึ้นลง ชึบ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  เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดระวัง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 ตกเครื่องบินระวังตกเครื่องบิน ระวังตกเครื่องบินอ่าอย่าอย่านะอย่านะโอ้ยน้องบิ๊กตกเครื่องบินไปแล้ว bye bye บิ๊ก
อันนี้คือเครื่องบิน ที่เอาไว้ส่งขนส่งครับ
bye bye เอ้ย นี่ครับ โอ้อันนี้ด้านหลังนะครับ ครับ ด้านหลังสำหรับขนส่ง นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหลังสำหรับขนส่ง ไป
โอ้ย ไม่ได้
อ้าว ค่อยๆขึ้นไปนะครับ
โอ้ย
นี่ น้องบีน้องบิ๊กเขาจะขึ้นไปห้องกัปตัน
บังคับได้ด้วยครับ
ขึ้นไปห้องกัปตันอ้าว
บังคับได้ด้วย
อ้าวนั่งนั่งคนละนั่งคนละฝั่งเลยนักบินหนึ่งนักบินสอง
ไออันนี้คือเขา เอา
นักบินหนึ่งนักบินสองนั่ง
เอา เพราะนี่คือที่นั่งสองเหรอ
อ้าวก็นักบินกับนักบินผู้ช่วยลูกเอาเลย
อ๋ออันนี้เป็นผู้ช่วยใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่อ่ะมาบังคับได้เหมือนกันนี่นะครับ
อ้า
อันนี้ให้น้องๆได้มาอันนี้คือจริงๆเลยนะ นี่คือจริงๆเลยเนี่ยครับ
เราบินจริงเลยไหม
เนี่ยคือจริงๆเลยห้องนักบินจริงๆเลยครับ
อาบิ๊กปรับตรงนี้เร็ว
เนี่ยเห็นไหมลูกเยอะแยะไหม โอ้โหรู้สึกว่า ควบคุมแบบอะไรต่อมีอะไรมันเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห
โอ๊ย
แล้วดู แล้วดู นี่ดูหน้าจอสิครับน้องบีหน้าจอเยอะไหมลูก
เยอะมาก
รู้ไหมว่าอะไรเป็นอะไร
รู้ครับ
ไม่รู้ <laughs> อย่างนี้เครื่องบินตกแน่เลย ถ้าบอกไม่รู้นะเครื่องบินตกแน่ๆ กัปตัน ควบคุมให้ดี เนี่ยครับข้างบนก็ยังมีอีก
บิ๊ก บิ๊กบังคับเกียร์ก่อนบังคับเกียร์ บิ๊กบิ๊กขอปิดอันนี้ก่อน
เอากัปตันควบคุมให้ดี อันนี้เราจะทำการบินไปที่ไหนครับ
บินไปที่เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่เชียงใหม่ครับ
ไปไหนครับ
ไปจีนครับ
ไปไหนนะ
ไปจีนครับ
ไปประเทศจีนเหรอ
อ่ะไปปรับเกียร์ขึ้น
อ้าว ตอนนี้นะครับ
ปรับเกียร์ โอ๊ย
เขาจะนำเครื่องไปที่ประเทศจีนนะครับ
เร่งเครื่อง
จะขนอะไรไปอะครับ
ไม่ยังไม่ต้องเลี่ยง
วันนี้ขนอะไรไปส่งครับ
ขนรถ
ขนรถถังไปส่งที่ประเทศจีน
ไอ้บิ๊กปรับปรับเบรกปรับเบรกอ่ะบิ๊กปรับเบรกอันกลางเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กไปดู
ว้าว <laughs> ไปดูอะไร
ห้องเครื่อง
เอาจะไปดูห้องเครื่อง เอาแล้วจะทิ้ง จะทิ้งตำแหน่งกัปตันไปเหรอ
ไม่ไม่พ่อพ่อ
ครับ
ก็ให้ให้น้องเปิดระบบเปิดระบบขับเองก่อนให้น้องเดี๋ยวผมเปิดเอง
เขาจะทิ้งแล้ว
ไม่เปิดระบบเอง
ลงเองไม่ได้
เขาจะทิ้งทิ้งตำแหน่งไปแล้วเขาจะไม่เป็นกัปตันแล้วเขาจะไปไหนไม่รู้
ไม่ไม่ ไม่เปิดระบบ
ครับ
ไม่เปิดระบบไม่ระบบขับเอง
จะลงเหรอ
ลง
ไม่ไม่ไม่บังคับแล้วเหรอ ไม่บังคับเครื่องบินแล้วเหรอ
ไม่ไม่
พ่ออุ้ม
เปิดระบบขับเอง
เดี๋ยวก่อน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  อึ๊บ
พ่อเปิดระบบขับเอง
ลงได้ไหมลงเองได้ไหม เอามามามา
ขับเปิดระบบขับเอง กลัวตกว่า
อึ๊บ กลัวตกน้ำจะไปไหนก็ไม่รู้เอาไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้ กัปตันกัปตันผู้ช่วยไปแล้ว
อ่ะ
สละสละเก้าอี้ไปแล้ว
อ่ะขอเปิดขอเปิดระบบละขอขอเปิดระบบขับเอง
อ้าวอันนี้ก็ก็เลยกัปตันคนนี้เลยต้องทำหน้าที่ทำหน้าที่คนเดียวเลย
ไม่ผมเปิดระบบขับเองแล้วอันนี้มันจะเป็นหน้าจอ
ฮะ ครับ
โอเค
อ๋อ
โอเคครับผมไปฝั่งนู้นละฝั่งนู้นสำคัญกว่า
อ้าวฝาก
เอาขึ้นเอานักบินขึ้นมา
เอาตกลงยังไงเนี่ย
เครื่องบินขึ้นมาแล้วลงไป
เอาแล้วเมื่อกี้ไปไหนมา
ตกเครื่องบิน
ตกเครื่องบิน
ในเรื่องไหน
ตกเครื่องบิน
ขอไปฝั่งนู้นบ้างนะ
เอา ไปแล้ว
ไหนบ้าง ไปตกตก
โอ้โห
โอ้ยเกงติด
เอาเร็วเร็ว เร็ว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 
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เครื่องบินกำลังอยู่อยู่บน ความสูง
ห้าร้อยเมตร
สามหมื่นฟุต
ห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตร
ความสูงสามหมื่นฟุต เอา เอาเลย <laughs> นี่ครับ กัปตัน กัปตันบิ๊กกัปตันบี ครับ ตอนนี้ขมักเขม้นมากเลยนะครับ กัปตันบิ๊กกัปตันบีตอนนี้โอ้โหขมักเขม้นมาก
แล้วมาที่มันมาได้ไง
ครับ
พี่มีไหม พี่พี่ เดี๋ยวของพี่ของพี่มันมันไป หนัก
เอา
โอ้ย
กัปตันครับ เครื่องบินจะลงจอดแล้วถึงสนามบินแล้วถึงสนามบินที่ที่ประเทศจีนแล้ว
โอเค แป๊บ
เอาจะลงจอดแล้วครับ
โอเคค่ะ บิ๊ก
เอา
เอาเกียร์ลงเอาไม่เอาเกียร์ลงเอาเกียร์ลง
ควบคุมควบคุมเครื่องลงจอดเลยครับ
โอเคบิ๊กปรับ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 มันช้าโอเคปรับช้าโอเค เด็ก
โอ้โห โอ้โห ชุลมุนมาก ขวักไขว่ชุลมุนกันมากเลย
ทีทีนี้สองทีนี้ครั้งที่สอง นี่ปักตรงนี้ด้วย
ชุลมุนกันมากเลย ตกลงลงจอดแล้วใช่ไหมเนี่ยลงจอดสำเร็จแล้วไป
ต่อละไปไป
ไปไปเราไปไปดูลำอื่นกันต่อครับ
โอเค
พาเพื่อนๆไปดูลำอื่นต่อ บิ๊กลงเองได้ไหม
โอ้ยลงเองไม่ได้
ลงเองได้ไหม
โอ้ย
อ่านี่ต้องจับตรงนี้ใช่เป็นเป็นนักบินก็ต้องอย่างเงี้ยอ่ะค่อยๆลงมา
ยาฮู
อ่า
ไม่ถูกใคร
ค่อยๆลงมาเอาจับตรงนั้นแหละจับเหล็กไว้ อึ๊บ อ่าถึงแล้วกระโดด
เพื่อนนะเพื่ออะไร
อ่า อ่าน้องบีลงมา
โอ๊ย
ดูดิดูดิก็เป็นนักบิน
ตกแล้วเนี่ย
ตึ๊บลงมาอีกขั้นหนึ่งแล้วกระโดดได้เลย
ไม่ได้ครับ
เกาะไว้ อึ๊บกระโดด
กระโดดได้ กระโดดได้ บอก
เอาเอาน้องไปก่อนแล้วนะ อุ้ย
ไม่ได้
เป็นไงนักบินยังไม่คุ้นยังไม่คุ้น ครับ ยังไม่คุ้น
ไม่ไม่
ไป
วิ่งแบบจ็อกกิ้ง
อึ๊บโอ้ โอ้
โอเค ไปดูไปดูฝั่งนู้นบ้างครับ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูต่อไป ไปแล้ว